น้ำใจที่หยิบยื่นให้คนแปลกหน้าในวันที่เขามืดแปดด้าน อาจย้อนกลับมากลายเป็นปาฏิหาริย์ที่ช่วยชีวิตคนที่คุณรักที่สุด ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวนี้ ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อย เล่าไปเรื่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันหนึ่ง ณ ตลาดสดที่คละคล้ำไปด้วยผู้คน เสียงตะโกนขายของและเสียงต่อรองราคาดังระงมไปทั่วบริเวณ ท่ามกลางไอร้อนจากเตาไฟและกลิ่นหอมของเครื่องแกง แม่ปราณีหญิงวัยกลางคน ใบหน้ายิ้มแย้มกำลังง่วนอยู่กับการตักอาหารใส่ถุงให้ลูกค้าอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ร้านข้าวแกงของแม่ปราณีเป็นที่พึ่งของคนยากคนจนในย่านนี้เสมอ เพราะคำลาวลือที่ว่า ถ้ามาที่นี่แล้วไม่มีเงิน ป้าปราณีก็ไม่เคยปล่อยให้ใครต้องอด
อ้าว ลุงไม้ วันนี้เอาแกงส้มกับปลาทอดเหมือนเดิมไหมจ๊ะ เดี๋ยวป้าตักน้ำแกงให้เยอะๆนะ เอาไปซดให้ชื่นใจ
ขอบใจมากจ้ะแม่ปราณี น้ำใจของป้านี่มันประเสริฐจริง ๆ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงแบบนี้ มีแต่ร้านป้านี่แหละที่ยังขายราคาเดิม ในขณะที่คนอื่นกำลังอิ่มหนำ ชายหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งเดินโซสัดโซเซมาหยุดอยู่ที่หน้าร้าน เสื้อผ้าของเขาขาดวิ่นและเต็มไปด้วยรอยเปื้อน ใบหน้าซูบจนเห็นโหนกแก้มชัดเจน ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังหม้อแกงเนื้อราวกับจะกลืนกินเข้าไป เขาเดินเข้ามาใกล้ แต่แล้วก็ชะงักพลางคลำหาบางอย่างในกระเป๋ากางเกง ก่อนจะก้มหน้าลงด้วยความสิ้นหวัง
พ่อหนุ่มยืนจดจดจ้องจ้องอยู่ตั้งนาน หิวใช่ไหม นั่งลงก่อนสิ เดี๋ยวป้าตักข้าวแกงร้อนๆให้ทาน
ผมไม่มีเงินจ่ายครับป้า ผมเพิ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อหางานทำ แต่ถูกโกงจนหมดตัว ผมไม่ได้กินอะไรมา2 วันแล้วครับ
โถเอ้ย นึกว่าเรื่องอะไร นั่งลงเถอะจ้า ข้าวแกงแค่จานเดียวไม่ได้ทำให้ป้าจนลงหรอก ชีวิตคนเรามันมีช่วงมืดแปดด้านกันทั้งนั้น
ปราณีบรรจงตักข้าวสวยร้อนๆพูนจาน ราดด้วยแกงเขียวหวานไก่และไข่ดาวทอดกรอบขอบเหลืองทอง เธอวางจานข้าวลงตรงหน้าชายหนุ่ม พร้อมกับน้ำเปล่าเย็นชื่นใจหนึ่งแก้ว ผมขอบคุณครับป้า ผมจะไม่มีวันลืมน้ำใจของป้าเลย ถ้าวันหนึ่งผมมีโอกาส ผมจะกลับมาตอบแทนป้านะครับ
ไม่ต้องคิดเรื่องตอบแทนหรอกจ้า แค่หนุ่มอิ่มแล้วมีแรงไปหางานทำ มีแรงสู้ชีวิตต่อไป ป้าก็ดีใจแล้ว ทานเยอะๆนะ
ชายหนุ่มก้มหน้าทานข้าวทั้งน้ำตาที่ร่วงหล่นลงในจานข้าว ทุกคำที่เขากลืนลงไปไม่ใช่เพียงแค่อาหาร แต่มันคือพลังใจที่คนแปลกหน้าหยิบยื่นให้ในวันที่โลกทั้งใบหันหลังให้เขา หลายปีผ่านไป กาลเวลาเปลี่ยนคนให้แก่เฒ่า แต่หัวใจของแม่ปราณียังคงเหมือนเดิม ทว่ากำลังกายเริ่มถดถอยลง ร้านข้าวแกงที่เคยรุ่งเรือง เริ่มซบเซาลงตามเศรษฐกิจ แต่เธอก็ยังคงมีฟ้า ลูกสาวเพียงคนเดียวที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
แม่จ๋า วันนี้ฟ้าสอบติดพยาบาลแล้วนะจ๊ะ ต่อไปนี้แม่ไม่ต้องลำบากแล้ว ฟ้าจะเลี้ยงแม่เอง ชื่นใจเหลือเกินลูกรัก พ่อเขาจากไปเร็ว แม่ก็มีแต่ฟ้านี่แหละที่เป็นความหวังเดียวของแม่
แต่แล้วความสุขก็อยู่กับพวกเขาได้ไม่นาน ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับจากมหาวิทยาลัย ถูกรถยนต์เสียหลักพุ่งชนอย่างรุนแรงที่สี่แยก ปราณีได้รับสายโทรศัพท์จากโรงพยาบาลในเวลาเที่ยงคืน เธอแทบสิ้นสติและวิ่งไปที่โรงพยาบาลทั้งน้ำตา
ลูกแม่ ฟ้าอยู่ไหน ใครก็ได้ช่วยลูกสาวฉันที
พยาบาลรีบเข้ามาประคองปราณีที่กำลังจะทรุดลงกับพื้น ในห้องฉุกเฉินนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวาย หมอและพยาบาลต่างเร่งรีบช่วยชีวิตเด็กสาวที่ชุ่มไปด้วยเลือด
คุณแม่ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังตรวจอาการอยู่ค่ะ น้องมีอาการเลือดออกในสมองและกระดูกหักหลายแห่ง ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนค่ะ ผ่าตัดเลยค่ะหมอ เงินเท่าไหร่ฉันก็จะหามาให้ ขอแค่ช่วยลูกสาวฉันด้วย
ปราณีนั่งรออยู่ที่หน้าห้องผ่าตัดอย่างโดดเดี่ยว หายใจของเธอเหมือนจะขาดรุ่งรินไปพร้อมกับลูกสาว ความกังวลเรื่องอาการของลูกปะปนกับความเครียดเรื่องค่ารักษาพยาบาล ที่พยาบาลแอบกระซิบว่าอาจจะต้องใช้เงินเป็นแสน เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ประตูห้องผ่าตัดเปิดออก หมอศัลยกรรมหนุ่มในชุดสีเขียวเดินออกมาด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียด แต่แฝงไปด้วยความมุ่งมั่น คุณหมอคะ ลูกสาวฉันเป็นยังไงบ้างคะ หมอศัลยกรรมหนุ่มค่อยๆ ดึงมาสก์ปิดจมูกลง เขาจ้องมองใบหน้าที่นองไปด้วยน้ำตาของแม่ปราณี แววตาของเขาที่เคยเคร่งเครียด กลับดูอ่อนโยนลงอย่างประหลาด การผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีครับคุณแม่ ตอนนี้คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วครับ หมอช่วยหยุดเลือดในสมองได้ทันเวลาพอดี
ขอบคุณค่ะหมอ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ที่ช่วยชีวิตลูกสาวฉันไว้ ฉันไม่รู้จะตอบแทนคุณหมอยังไงดี
ปราณีสุดตัวไหว้หมอหนุ่มด้วยความซาบซึ้งใจ แต่ในใจของเธอก็ยังมีความกังวลอีกเรื่องหนึ่งที่หนักอึ้งไม่แพ้กัน นั่นคือค่าใช้จ่ายมหาศาลที่เธอกลัวว่าจะไม่มีปัญญาหามาจ่าย หลายวันต่อมา เมื่ออาการของฟ้าเริ่มคงที่ ปราณีเดินไปที่เคาน์เตอร์ฝ่ายการเงินเพื่อสอบถามเรื่องค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด เธอเตรียมใจไว้แล้วว่าอาจจะต้องขายบ้านหรือหยิบยืมเงินนอกระบบเพื่อแลกกับชีวิตลูก
ของคุณฟ้าเหรอคะ สักครู่นะคะ เอ๊ะ มีคนจัดการให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ ใครคะ ใครมาจ่ายให้ ฉันยังไม่ได้ทำเรื่องกู้เงินเลยนะคะ หรือว่าทางโรงพยาบาลทำเรื่องลดหย่อนให้ฉันหรอ
เจ้าหน้าที่การเงินส่ายหน้าพร้อมกับยื่นซองจดหมายสีขาวซองหนึ่งให้ปราณี ภายในไม่มีเงินสด แต่มีใบเสร็จรับเงินที่มีรอยประทับว่าชำระครบถ้วนแล้ว และมีข้อความสั้นๆ เขียนด้วยลายมือที่ขอบกระดาษ
ปราณีพึมพำขณะอ่าน ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดชำระแล้วด้วยข้าวแกงหนึ่งจาน และไข่ดาวหนึ่งฟองเมื่อ 20 ปีก่อน
ปราณีมือสั่นเทาด้วยความตื้นตัน ความทรงจำเก่าๆ พลันผุดขึ้นมาในหัว ภาพชายหนุ่มมอมแมมที่หิวโหยในวันนั้น ชายคนที่บอกเขาว่า ข้าวแกงจานเดียวไม่ได้ทำให้ป้าจนลงหรอกจ้าทันใดนั้น หมอศัลยกรรมเจ้าของค่ายก็เดินเข้ามาหาเธอ เขาถอดชุดกาวออกแล้วเหลือเพียงเสื้อเชิ้ตเรียบง่าย เขายิ้มให้ปราณีเหมือนกับเด็กหนุ่มที่ได้รับโอกาสในวันนั้น ป้าครับ ผมคือเด็กหนุ่มคนนั้นเอง คนที่ป้าช่วยชีวิตไว้ในวันที่ผมไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอน น้ำใจของป้าในวันนั้น มันไม่ใช่แค่การให้อิ่มท้อง แต่มันทำให้ผมเห็นว่า โลกนี้ยังมีคนที่ใจดี และมันทำให้ผมมีแรงฮึดสู้จนเรียนจบหมอ
พ่อหนุ่ม เป็นเธอจริงๆเหรือลูก ป้าแทบจะไม่ได้เลยนะ ป้าไม่เคยหวังให้ใครมาตอบแทนจริง ๆ นะลูก
ผมตามหาป้ามานานมากครับ จนกระทั่งเห็นชื่อในประวัติคนไข้ ผมจำชื่อป้าปราณีแม่ค้าข้าวแกงได้ขึ้นใจ ค่ารักษาครั้งนี้ถือว่าผมน้อยไปด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับชีวิตใหม่ที่ป้ามอบให้ผมครับ ปราณีโผเข้ากอดหมอหนุ่มเหมือนลูกหลานคนหนึ่ง ความดีที่เธอทำมาตลอดชีวิตส่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอจะคาดคิดไว้ น้ำใจที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยในวันนั้น กลับย้อนกลับมากลายเป็นโล่คุ้มครองดวงใจของเธอในวันนี้
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ